Josie in USA ทักทายเพื่อนๆจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้ก็ กลับเข้ามาหาหน่อไม้อีกแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้โจสีถ่ายไว้เมื่อ วันอาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ได้ ไม่ได้ไปขายของนะคะ เพราะว่าสวนเขาหยุดไปขายแค่วันเสาร์อะไรเงี้ยโจสีก็เลยได้มีโอกาสไปหาหน่อไม้นะคะ วันนี้เพิ่งจะมีโอกาสได้มาตัดต่อ ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ หน่อไม้เนี่ย ในสวนนี้เขาออกมาเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่แบบว่า ไปเก็บเพลินเก็บมันมากๆค่ะ แล้วก็ วันนี้ก็มีโอกาสได้ พาลูกชายไปด้วยค่ะ คืออย่างหนึ่งที่โจสีจะแนะนำนะคะเพื่อนๆว่า เวลาไปหาหน่อไม้ในอเมริกาเนี่ยนะคะ คืออย่างที่บอกในคลิปก่อนๆนะคะว่า อเมริกาเนี่ย เขาจะมีสัตว์มีกวางมีอะไรเงี้ย ในป่าที่ ที่เราไปหาเนี่ย นอกจากที่มันจะต้องกลัวเห็บแล้วนะคะ เพราะบางป่าเนี่ย แต่ป่านี้ที่โจสีไปนี่ไม่มีเห็บนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ป่า มันเป็นหมู่บ้านนะเนาะ มันเป็นหลังบ้านของคนนะ แล้วก็แต่ ในกอไผ่อะค่ะเพื่อนๆ เขามี poison ivy ค่ะ poison ivy นี่คือ ต้นไม้พิษนะคะ ซึ่งต้นไม้พิษในอเมริกานี่เยอะมาก โจสีก็จำได้แค่ว่าหลักๆคือว่าต้นไม้พิษนะคะ มันจะมีสามแฉกค่ะเพื่อนๆ ใบมันจะมีใบสามแฉก อือฮะ เราก็สังเกตแค่ตรงนั้น แต่บางครั้งมันไม่ใช่ใบสามแฉกอะ มันก็เป็นต้นไม้มีพิษนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จะแนะนำว่าอย่าไปในวันฝนตกนะเพื่อนๆ เพราะว่า พิษจากต้นไม้อะ มัน มันโดนน้ำแล้วมันจะมากระเด็นใส่เรา เชื่อไหมคะ โจสีรู้สึกผิดกับลูกมาก โจสีพาลูกไปในวันฝนตก คือฝนมันก็ไม่ได้ตกมาก ฝนมันตอนที่เราไปฝนมันไม่ได้ตกนะคะ แต่พอเก็บอะ เราไปเห็นหน่อไม้แล้วเรากลับไม่ได้อะ เราก็ให้ลูกอะ โจสีไม่ได้ให้ลูกเข้ามาเก็บในป่าด้วยซ้ำนะเพื่อนๆ แต่น้องอะก็แบบว่า เดินผ่านนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย น้ำฝนมันกระแทกใบไม้ที่มันมีพิษอะ มันก็คงจะกระเด็นมา แล้วมันก็กระเด็นใส่หน้าลูกอะค่ะ ลูกโจสีอะผื่นเต็มหน้าเลยเพื่อนๆ ผื่น แต่ดีที่เขา ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว แต่หน้าที่ไม่ได้ปิดอะ โอ้โห คืออยากจะร้องไห้เจ็บปวดมากเลยอะ โดนเราอะ โจสีก็โดนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโดนเรา เราไม่เท่าไหร่ไง เรา เรา เรารู้สึกมันเป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรอะ เรา เราเจ็บได้ แต่ว่าพอมันมาโดนลูกเราอะ โอ้ รู้สึกแบบ นอนไม่หลับเลยอะ เออ อันนี้ก็มาพูดให้ฟังนะ เผื่อใครจะพาลูกพาเต้าเข้าป่า หรือว่าไม่อยากจะโดนเองนี่ เนี่ยโจสีก็ยังไม่หายนะเพื่อนๆ แต่โชคดีมากๆเลยที่แบรนดอนน่ะ เด็กกันเนาะทุกคน น้ำเหลืองเขาก็คงจะดีอะเนาะ เชื่อไหมคะ พ่อเขากลับมาพ่อเขาก็บ่นใหญ่เลยลูกก็มีตุ่ม เขาก็โอ้ทำไมพาลูกฉันไปโดนอะไรเงี้ย เราก็ไม่ไม่กล้าเถียง เพราะว่าเราผิดไง แล้วทีนี้ เขาก็หายงหายามาทาให้ลูกเขาใช่ไหม โชคดีตื่นมา มันยุบค่ะ ก่อนไปโรงเรียนแล้วบอกลูกมาไหนแม่ดูหน้าหน่อยดิ ตุ่มยุบเด็กอะ ถ้าเด็กที่ไม่ได้เป็นโรคเป็นภัยหรือเด็กที่แข็งแรงนะทุกคน มันก็จะหายเร็ว เพราะไม่มีเบาหวงเบาหวานน้ำเหลืองเขามันดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่อีตัวเราเนี่ยมันแก่แล้วไง <laughs> สี่สิบกว่าแล้ว เออ เป็นก่อนลูกนะเจ้าสียังไม่หายเลยทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปซ้ำๆไงไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีกอะไรเงี้ยเออ เนี่ย ก็เลยสำหรับคนที่ว่าเออได้หน่อไม้มาฟรีแล้วทำไมเอาไปขาย เจ้าสีขายถูกๆนะทุกคน กล่องนึงไม่ไม่ไม่แพงนะ คิดแค่ค่าน้ำมันกับค่าเข้าป่าเนี่ยไม่ได้คิดค่าหน่อไม้ค่าเหนื่อยค่าแรงไม่ได้คิดเลยพูดจริงเลยขายให้ถูกๆถือว่าแบ่งๆกันกินแล้วเวลากล่องนึงมันใหญ่ๆอ่ะเราให้นะเราไม่ได้ให้แค่ในกล่องปิดกล่องได้แล้วเราก็จบนะไม่นะจุดสีเอาจนพูนเอาจนปิดไม่ได้แล้วก็แบบแรปเอาอ่ะเออให้อ่ะเพราะเราอยากจะ แชร์อยากจะแบ่งปันเฉยๆ แต่ให้ขายแค่สิบกล่องนะคะเพราะว่าเหนื่อยไม่เอาไม่ไหว <laughs> ขายเยอะไม่ได้ ไม่มีเวลาแล้วก็จะไม่มีเวลาไปหาแล้วนะคะเพราะว่า ของที่ร้านน่ะที่จะสิไปลงที่ร้านน่ะมัน มันหมดแล้วจะต้องเอาเวลาตรงนี้มาทำของลงร้านไม่งั้นร้านเขาจะเตะออกค่ะเขาจะไม่ให้เชลฟ์คือไปขายของไปส่งของที่ร้านเนี่ยเขาจะมีเชลฟ์มีอะไรให้ใช่ไหมคะทุกคน แต่ถ้าคุณทำให้ของขาดเกินสองอาทิตย์อ่ะเขาจะยกเชลฟ์ให้คนอื่นนะคะเขาไม่ให้คุณนะ อือฮึ เนี่ยคือปัญหาเพราะว่า หน่อไม้มันก็ไม่รอคุณนะคะ หน่อไม้ที่มันขึ้นขึ้นมามันก็ไม่รอคุณ คุณหายไปอาทิตย์หนึ่งสี่ห้าวันเนี้ยหน่อไม้มันก็ไปเป็นไผ่แล้วอะไรเงี้ยอือฮึ มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องปกติ หลายคนก็หามาให้หน่อยสิหามาให้หน่อยสิ เอ่อก็ต้องขออนุญาตนะคะบอกตรงนี้เลยว่าบางทีก็ไม่มีเวลาค่ะเพราะว่าเจสีไม่ได้ทำอาชีพ หาหน่อไม้เป็นหลักค่ะ <laughs> ค้าขายดูสิกำลังตะมูตะมิก็มีนะทุกคน แต่ว่าหน่อไม้ที่นี่นะคะ ต้อง เอาหน่อไม้ที่แบบใหญ่ๆเนื้อมันจะเยอะแล้วมันอร่อยกว่ามันกรอบอร่อยกว่าหวานกว่าหน่อไม้ที่มันกำลังขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยหน่อประมาณเนี้ยพอดีกินแต่ถ้าเล็กมากที่แบบขูดเอาไม่อร่อยค่ะเสี้ยนมันเยอะอือฮึมันจะเป็นเสี้ยนมันอะไรมันติดฟันอ่ะ อือฮึโอ้แล้วก็เรื่องนึงค่ะเพื่อนๆ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆจากใจเลยนะคะที่จูศรีพูดไปในคลิปก่อนๆว่า เออคลิปไม่ดังเลยอ่ะยอดวิวยังหลักร้อยอยู่เลย โอ้โห ขอบคุณน้ำใจมากๆเลยอะ หลายๆคนที่แบบว่าหลงกันเข้ามา <laughs> บางคนก็บอกว่า เออ ป้าหลงเข้ามาค่ะ อันนี้ เออ พี่หลงเข้ามานะคะ แล้วก็ เอ่อ กดให้แล้วนะ อะไรเงี้ย คือจุสีบอกว่าถ้าหลงเข้ามาแล้วอ่ะ คือช่องก็ทำมานานแล้วเนี่ย ทำมา สามสี่ ปีแล้ว แต่ว่ายอดผู้ติดตามกับยอดวิวมันยังไม่เยอะอะไรเงี้ย ถ้ามีใครหลงเข้ามาก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ อะค่ะ ให้ด้วยอะไรเงี้ย กดแชร์ไม่ต้อง คือ คือเราเข้าใจนะคะ บางทีถ้ามันไม่ ไม่ ไม่จี๊ดใจเรามากอะ กดแชร์นี่เราไม่อยากแชร์นะ อัน อันนี้เราต้องใจเขาใจเรานะทุกคน อือฮึ แต่ว่า เรื่องกดติดตามกับ กดไลค์นี่คือมัน มันฮีลใจจริงๆนะทุกคน มีหลายครั้งมากที่จะคิดว่าเลิกทำดีไหมวะอะไรเงี้ย เลิกทำดีไหม เพราะว่ามันไม่ได้สร้างประโยชน์แบบ อะไรอะ รายได้อะ มันไม่ได้สร้างอะไรเลยอะ พูดแบบไม่อายเลย ทำคลิป ต่อให้ทำทุกวันนะ ทำทุกวันทุกวัน แต่ไม่มีคนมาดูนะ ทำคลิป อ่า YouTube เนี่ย สร้างรายได้นะ สู้จุสีขายข้าวหลาม ทำห้าเดือนอะ เอาห้าเดือนเลย ไม่ต้องสามเดือน จุสีขายข้าวหลามแค่สามกระบอกนะคะ ได้มากกว่าทำ YouTube ได้ ได้ห้าเดือนเลยนะ เอาพูดจริงๆเลยนะ แล้วก็ ขอโทษนะคะ เวลาทำคลิปเนี่ย กว่าจะตัดต่อได้เนี่ย ไม่ได้ใช้โปรแกรมเดียวนะทุกคน จุสีใช้สองโปรแกรมนะ ซื้อมาสองโปรแกรมเลยนะที่ทำเนี่ย ใจมันต้องรักจริงๆนะทุกคน <laughs> พูดเลย ใจมันมีความหวังไง เราก็มีความหวังไง เออว่าสักวันหนึ่ง คือจะเลิกจะเลิกนะ บางครั้งนะ เห็นจุสีเงียบไปใช่ไหม ไม่ได้ทำคลิป บางทีเหนื่อยกับการขายของ เหนื่อยกับการทำของขาย มันเหนื่อยกับชีวิตปัจจุบันนะ พูดง่ายๆเลย แล้วก็ เราก็ไม่รู้นึกคอนเทนต์ไม่ออกอะไรเงี้ย เราก็เงียบหายไป พอเราหายไปเราไปขายของ ลูกค้ามา พี่จูซี ทำไม YouTube ไม่มี ไม่มีคลิปเลยอ่ะ หนูตามพี่มา หนูซื้อของตามพี่มาซื้อตรงนี้ เพราะว่าหนูตามพี่มาจาก YouTube นะอะไรเงี้ย เฮ้ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า อ้าวเหรออะไรเงี้ย เออ ใจมันก็ฟูขึ้นมา โอ้ เรายังมีคนติดตามเราเหรออะไรเงี้ย เออ เออ มัน มันเป็นอย่างเงี้ยนะทุกคนที่มันกลับมา บางคนก็เข้ามาทักใน ในเฟซ มาข้อความบ้างอะไรเงี้ย เขามาถามว่าทำไมไม่ลงคลิปบ้างอ่ะอะไรเงี้ย ช่วงนี้หายไปไหนไม่สบายเหรอ ทำไมถึงไม่มีคลิป ต่อให้เป็นคนสองคนก็จริงนะทุกคน ยังทุกคอมเมนต์จุดสีอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ต้องขออภัยอาจจะไม่ได้ตอบทุกคนนะคะ แต่ว่า อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ใครพูดอะไรมา เราพร้อมที่จะเป็นน้ำครึ่งแก้วนะทุกคน เราพร้อมที่จะเปลี่ยนจะปรับนะ ลองดูนะ แต่ว่าบางคนบอกพูดมากน่ารำคาญ อันนี้ดูสิต้องกราบขออภัยจริงๆนะทุกคน อย่างที่บอกไปอย่างที่ตอบไปก็ตอบไปนะว่า การพูดเนี่ยคือต้องบอกนะคะ อาจจะเพิ่งมาติดตามโจสีนะคะ โจสีเป็นแม่ค้านะคะทุกคน อาชีพหลักๆเลย ตั้งแต่เกิดมาจำความได้นี่ก็คือค้าขายนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้โจสีได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้เนี่ย คือโจสีใช้ปากในการพูดนะคะ วาจาของดิฉันเลยค่ะ จะให้เปลี่ยนมันก็คงยากนะ ต้องยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ปิดเสียงได้นะคะ ถ้าใครอยากจะแบบว่า ดูแค่หักหน่อไม้หรือว่าจะดูแค่คลิปอะไรเงี้ย ไหนๆก็เข้ามาก็ดูให้มันจบหน่อยเถอะเนาะ มือลั่นไปกด เอ่อ ติดตามกด เอ่อ ไลค์ให้บ้างอะไรเงี้ย <laughs> ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะคะทุกคน ก็พยายามจะปรับปรุงแล้วก็หาคลิปดีๆ มีอะไรก็จะถ่ายมาให้ชมเนาะ จะพยายาม เอ่อ ทำตามคำแนะนำดีๆของเพื่อนๆนะคะ มีอะไรก็แนะนำฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ รักทุกคนค่ะ จุ๊บๆ